พ่อแกล้งพ่อแกล้งสิครับลูก แอนบอกพ่อแกล้งวะ ย่านวะลูก ย่านโอ้ย่านเนี่ยย่าน
สวัสดีครับ สวัสดีคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง WN Winner พาเลาะนะครับ ก่อนไปชมคลิปกัน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันนำเด้อเพื่อสิได้บ่พลาดในการชมคลิปต่อๆไป
ไปเน่เล่นน้ำบ่ ไปเล่นน้ำบ่ครับ โอ้ <laughs> ไปบ่ผู้ใดที่ลงเล่นน้ำน้ำพ่อไปบ่ พ่อลงเล่นน้ำแล้วเด้อ พ่อไปลงเล่นน้ำแล้วเด้ไปบ่ ไปเน่บางนี้นี่โอ้ นี่ห่วงยางไงเลย มาเลยมาเลย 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 มาเลยเล่นน้ำกันเลย เปียกเลยเปียกเลยเด้อ มาเร็ว ลงมาเร็ว ลงมาเร็ว มาบ่ครับ เนี่ยเล่นน้ำบ่ นี่ไง ลงมาเลย มานะเดี๋ยวขึ้นมานะขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ว้าว เย็นไหมวินเนอร์ เย็น
เออ
วินเนอร์แม่ลงมาลึกแล้วนะเนี่ย
โอ้ แม่ลงไปลึกเลยเว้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 ย คลื่นใหญ่มาแล้วเว้ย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  อ่ะพี่เน่ยืน ไปขอขันยางยืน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  ไป ยืนตักปอดพายางไป ไปเลยไปเลยพี่เน่ยางเลย ครับ ครับ ยางหาแม่ลูก
ปล่อยเลยพ่อ
ปล่อยไม่ได้เขาจับแน่นเลย
เหรอ
ตามวะตามวะ นี่ ไป น้ำใสดีอยู่นะเนี่ย
เออใสใสมากเลย
เตียงไหมเตียงไหมไป เลย
อุ๊ย ลงมาลึกตรงนี้ทรายมันนุ่มเนาะ ลูกก้มลูกก้มลงแล้วปากมันโดนน้ำ
เรากินไหมลูก
ลึกแล้วนะลึกแล้วนะ <laughs> น้ำเข้าปาก
เข้มมาลูก
เค็ม
เข้มมาครับ
ไม่ได้เอาผ้าอ้อมมาด้วย เอาเสื้อพ่อนั่นน่ะเช็ดหน้าลูกหน่อย
นะพอเส้นหน้าให้ลูก ทางนี้ทางนี้หันทางนี้ลูก เอ๊ พูดมา ไม่น่าจะก้มหลายเด้อลูกมันก้มบ่ฮอดมันลึกแล้วครับ มันลึกแล้ว มันลึกแล้วเนี่ยก้มบ่ฮอดแล้วลูก เนี่ยเอาบ่ได้แล้วมันลึกแล้วครับ ลึกแล้วลูกลึกแล้ว
<laughs>
เนี่ยจับบ่ฮอดเออเนี่ยจับบ่ฮอดลูก มันลึกแล้วลง ว้า มันเยอะ อย่าง ซ้าย ซ้ายว้า ว้า นี่เด้ไหนก็ละลายไป อ่า เอาเอาแต่บอก อ๋อ ล้างมือไม่ได้ล้างมือ เอาเบิดยัง อ่ะ ล้างมือล้างมือล้าง นั่ง พอแล้วเหรอแม่
วินเนอร์ยิ้มหวานก่อนลูกวินยิ้มหวานยิ้มหวานก่อน
เอายัง พ่อแกล้งพ่อแกล้งสิครับลูกแอนบอกพ่อแกล้งวะ ย่านวะลูก ย่านโอ้ย่านเนี่ยย่านหัวเราะเออ โอ้
ปะกลับกันปะ
ไป อ่ะลูกยางขึ้นมาเด้อ